สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ Kaikhan Banthung นะสิพาทุกๆคนมาเบิงไอ้ฟาร์มหมูบ้านนอกของเฮาเนาะค่ะเนาะก็คืออาชีพที่สองอาชีพที่สามอาชีพที่สี่ของแต่ละคนเนาะแล้วแต่เนาะเพราะว่าบ้านนอกเฮาก็ต้องเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อความอยู่รอดเนาะค่ะ
เอ อ โอ้ก็สิได้เลี้ยงควายบ่ตอนนี้
อ๋อเลี้ยงหมูนำ
แม่น
โอ้คือว่าเป็นตาหันแท้ล่ะฮะโอ้ยกำลังเป็นตาหันเลยเฮ้ย
เปิดหน้าไปมันกินแล้วก็อันนั้นน้ำแน่ละเปิดใส่หลังมันน้ำเด้อ
โอ้ยหมูน้อยเฮ้ยเลี้ยงจักคอกนี่เว้ย
แต่แม่พ่อแม่มีนั่นละมันหันก็ได้แต่อันนั้น
อันนี้ลงสีขาวบ่นี่
แม่น
เป็นลงสีขาวหน่อยบ่
ลงสีขาวน้อยสีกินกับของ
อืม
กินแบบครอบครอบครัวสีกินแบบครอบครัวเฮา
อ๋อมันมันมีขาวป้ายบ่นี่
มีอยู่
อ๋อห่วยห่วยอีหยังนั่น
บ่เป็นหยังดอก
อ๋อเครื่องละเท่าใดนี่เว้ย
หมื่นแปด
มันก็บ่แพงได้ล่ะเนาะ
บ่
เออเอามาไว้สีกินข้าวตะของมันมันมีห้ำนำบ่
ฮะ
มีห้ำมีแกบบ่นี่
มีตี
อ๋อมีห้ำมีแกบมีข้าวป้าย
แม่น
อ๋อมีทุกอย่างคือกัน
มีตัวอย่างคือกัน
อันนี้ต้องเฮ็ดหยังไว้นี่
ใส่
นี่
ตอนนี้ใส่ซ่องซ่องคอดเด้ดิบาดันบัด
อีหยังเกาะ
อันนั้นบัดบัดอันย่ำหมูหมูคอดไงเฮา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 ก็เอาขึ้นมาคอดอันนี้นะ
หมู อ๋อบ่
แม่นโตะอันนี้เป็นซ่องซ่องคอด
ซ่องขอดหมู
แม่น
อ๋อโอ้ยเบิ่งหมูหน่อยเป็นทหารเว้ยจักจักเดือนแล้วนี่
โตะ อันนี้เพิ่งเพิ่งยานน้ำวังวังวันที่สิบสิบห้านี่
นั่นแหละหมายความว่ามันจักเดือนแล้ว
มันออกจากท้องแม่มันได้เดือนเดือนกว่า
นี่อายุเดือนกว่าบ่นี่
แม่น
เดือนกว่านี่คือยานมแล้วแม่นบ่อ๋อ
แม่น ที่ได้โต๊ะโต๊ะแม่โต๊ะโต๊ะแม่พันธุ์เพิ่นอยู่อยู่ทั้งพี่
อ๋อ
อันอันนี้อันนี้เป็นแม่แม่พันธุ์โต๊ะนั้นเป็นพ่อพ่อพันธุ์
อ๋อ
เฮ็ดเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเองเลย
ไอ ไอแล้วคอกนี่น่ะใส่อายุซ้ำกันบ่นี่
แม่น
เดือนกว่าๆนี่นะ
แม่น
ออกพร้อมกันเบิดเลยบ่สองคอกนี่
โต๊ะโต๊ะนี้ออกอันออกออกก่อนอยู่ห้ามือ
อ๋อคอกนี่ออกก่อนอยู่หามื้อ
แม่น
อ๋อแล้วก็คอกนั่นก็พุ่นน่ะโตะโอ้ยกำลังพอกินเลยอีหล่าเฮ็ดจังไดล่ะนี่ <laughs> โอ้ยบุญวาสนาเกิดมาเป็นอาหารคนกูเหลือตนแล้วหายเด้สิเหลือตนดีบ่นี่ฮะ
<laughs> บ่เหลือต้นหัวมันแล้วขายมันในกระเป๋าเสย
เออ โอ้ยตายแล้วสูโอ๊ยพุ่นน่ะคอกพุ่นดอกเขามักหลาย มันน้อยอะนะ มันน่ารัก
<laughs> โต๊ะอันนั้นโต๊ะโต๊ะคอกว่านั่นนั่นซีดได้แบ่งแบ่งขาย
อ๋อบ่
เฮ็ดเฮ็ดลูกมันขายขายพร้อมไง
อ๋อ
มันเหลือมันมันมันเหลือพวกพวกพวกเขาก็ขายเลี้ยงเลี้ยงขายแบบตอนนี้
อืม ต้องขายจั่งใด
ขายน้อยๆจังสี่ตอนบัดบัดยำยานมนั่นโต๊ะละสองสองสองพันห้า
ไอ้ยานมแล้วตัวละสองพันห้าหมายความว่าใส่นั่นติสันใส่นั่นสองพันห้าอ๋อ
แม่น แม่น เออ
แต่ว่าใส่นี่โตเท่าใดเนี่ย
โต๊ะใส่โต๊ะโต๊ะใส่นี่บ่ได้ขายแล้วเขาขุนขุนแล้ว
อ๋อบ่แม่นว่าคันแม่นขายขายโตเท่าใด
ถ้าขายก็มันบ่เคยได้ได้ขายรุ่นรุ่นรุ่นจังซี่เนาะขายมีมีแต่ขายใส่พูนพูน
อ๋อ อ๋อ มีแต่ขายใส่นี่
แม่น
อ๋อ ใส่นี่นี่ใส่ยานมใหม่ๆใส่นี่นะตัวละสองพันห้า
แม่ น แม่น
อืมใส่นี่ตัวละสองพันห้าแต่ว่าพอใส่นี่นะคุ้นแล้วนี่บ่บ่ขาย
แม่นบ
อ๋อ
่
เอาไว้ถ้าขายใส่ใหญ่เลยเธอเดียวเนาะ
แม่นแม่น
คือคือคือจักปีนี่มันได้ขาย
มันสิจักปียังนี่แค่อันนั้นสามสามเดือนครึ่งนี่มันก็ฮอดร้อยร้อยโลแล้ว
อ๋อสามเดือนครึ่งฮอดร้อยโล ถึงเวลานั้นน่ะขายจั่งใด
แม่น ขายเป็นเป็นโล
เป็นโลโลเท่าใด
มันก็แล้วแล้วแต่แต่ว่าช่วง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 นี้หมูแพงเนาะ
อืม
โลละร้อยเนาะหมูเป็นเป็นนี่
อ๋อ หมูเป็นๆโลละร้อย
แม่
อ
นื
ม
มันมีทุกทุกอันนั้นราราคาโลละหกสิบโลโลละเจ็ดสิบแปดแปดสิบอีหยังจังซี่นะมันอันนั้นบ่อยู่โต
อื ม อืมเอาเอาอิหยังเป็นอาหารมันนี่
ก็นั่นเด้หัวหัวหัวอาหารหมูในถังน่ะ
อ๋อ เออเออใส่ใส่เบิ่งเบิ่งแม่พันธุ์ดู
อืม
ตัวนี้ดอกแม่พันธุ์
สองนั่นสองสอง
อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้นำแล้วก็ตัวนั้นนำ
โต๊ะโต๊ะนี่แบบเป็นเป็นเป็นแม่โต๊ะพุ่นเป็นพ่อ
อ๋อ
เออ
แม่พันธุ์มีสองตัว
แม่น
อ๋อ แม่พันธุ์นี่สีดอนเนาะ
แม่น
บัดที่พ่อน่ะสี
สีแดง
สีดำ <laughs> โอ้ยคุณพ่อ คุณพ่อเหรอเนี่ยโอ้
แม่น
สวัสดีค่ะ
อันนั้นเป็นพ่อ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อ โอ้ปฏิโทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเบิงโอ้ปาดคุณพ่อหมู คุณน่ะ อ๋อ คุณพ่อหมู โอ้โอ้ยางมาหาเฮาเสยเลยเว้ย
เออ
โอ้คุณน่ะ โอ้ พูนปาดหมออายุอายุจักปีแล้วพ่อพันธุ์นี่
ตอนนี้บ่แม่นสิได้ได้สองได้สองปีแล้วอะมั้งนี่
สองปีบ่พ่อพันธุ์นี่
แม่น
คือเฒ่าคักแท้
มันบ่เฒ่าเด้อ
บ่
ไผฮอนซาว่ามันเฒ่า
<laughs> เฮาเบิ่งจั่งใดมันเฒ่า
บ่ทันเฒ่า
บ่
เออ
โอ้พ่อพันธุ์อายุสองปีแล้ว
แม
แต่ว่าอายุจักปีจั่งค่อยผสมพันธุ์ได้
่น ใจ
บ่อายุจักปีจั่งค่อยพอผสมพันธุ์น่ะนะพอจั่งค่อยเอามาเป็นพ่อพันธุ์น่ะนะความหมายน่ะ
โอ้นี่เขาสมได้ลูกได้สามสี่สูตรแล้ว
อ๋อ โอ้เนาะ
เอ้ยสมสมได้หลายสูตรแล้วสมได้หลายสูตรแล้ว
อ๋อ เอ้ยอยู่บ้านอยู่บ้านโอ๊ยโอ๊ยเฮาละย้าน
บ่เป็นหยัง
โอ้โอ้โอ๊
บ่เป็นหยัง
ยอีหล่าโอ๊ยโอ๊ย
มันบ่ออก
เอออ๋อแถวแถวบริเวณนี้แม่นบ่ที่โตปลูกหอมปลูกกระเทียมนี่
แม่ในบริเวณนี้ล่ะ
อ๋อพู้นน่ะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนำพร้อมลูกชายบ่เฮ้ยเหลือหรือจั่งใด
เออ
แม่ลูกชายคือใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
เออ
เออ
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
อ๋ออันนี้ก็เฮ็ดเตาถ่านนำพร้อม
เออ
กำลังสิปั้นเตาถ่านเออเออเออโอ้หันกล้องกลับมาหาพ่อพันธุ์หมูอีก <laughs> กูแล้วย้านโอ้สวัสดีค่ะโอ้เฮ้ย <laughs>
บ่ต้องห่วงแล้วเพิ่น
เออ
เพิ่นเห็นน้ำเด้เพิ่นเพิ่นสิได้อาบน้ำ
เออ
ตอนอันนี้ต้องอันนั้นมาล้างสู้สู้มือใดนี่
อ๋อต้องล้างซุมื้อบ่
แม่น
อ๋ออันนี้หญ้าน่ะเก็บไว้ให้งัวให้ควายเนาะ
เออเก็บไว้ให้กล้วยอันนี้ต้องล้าง
เป็นก้อนเป็นก้อน อ๋อ อันนี้ซ่องซ่องคลอด
แม่นอันนั้นซองคอ
อ๋อ เออโอ้โอ้อาหารคนโอ้ยเนาะ
โตอันโตโตอันโตโตลูกโตแม่แม่นี่ก็สมสมแล้วนี่
อ๋อผสมแล้ว
สมแล
สิค้ลอดยามใด
ว คลอดอันนั้นอีกอันนั้นสามสามเดือนครึ่ง
อีกสามเดือนเพิ่งคลอด
แม่นอันนั้นบัตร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 น้ำคลอดเฮาก็ไล่ขึ้นซองพี่
อ๋อ อ๋อบัดยามคลอดนี่เดี๋ยวไล่ขึ้นซอง
คลอดอยู่ซองซองพี่ แม่น
ไล่ขึ้นซองนี่เนาะ
แม่นไล่ขึ้นซองนั่นคลอด
อ๋อเออ
ตัวอันนี้
โอ้ยโอ้ยถ้ามักหมูน้อย
ตัว ตัวอันนี้เฮาก็ต้องมาล้างล้างทำความสะอาดเพิ่น
โอ้ย เบิ่งนะ เพิ่นนอนกองกันเอเล่ <laughs> โอ้
เพิ่นก็จังซี่ล่ะ
โอ้ตายแล้วโอ้โอ้แล่นมาหาหมู่อีก
เออ
ปลุกหมู่ติน้อนั่นปลุกหมู่ติน้อ
เออ
เฮ้ย <laughs> เออเนาะเฮาก็อยู่โตก็อยู่กับธรรมชาติดีเนาะ
เอออยู่จังซี่ตินี่สิไปอยู่กับหยังกับสารกับกับสารพิษ
อืม เออแม่นอยู่ อยู่กับธรรมชาติบ้านบ้านนอกนี่
เออ
สวัสดีค่ะหุ่นน่ะแต่ละตัว
เออ
เป็นตาเอาไปหันเว้ย
เออ
เออ
มันบ่ทันมันมันเลยหันแล้วมันเลยหันแล
เลย้หันแล้วบ่
ว เออ
เออเอออ๋อความหมายก็คือให้มันคลอดผ่านมาแล้วร้อยสิบสี่มื้อจังค่อย่สิผสมใหม่ได้
แม น บ่หมายอันนั้นหมายความเขาว่าเฮาอันนั้นสมไงสมแล้วเฮาก็นับนับไปอีกร้อยสิบสี่มื้อมันสิเป๊ะๆเลย
ผสมแล้วนับไปอีกร้อยสิบสี่มื้อ
เออ
คือคลอดบ่นั่น
แม่นเครือคอดไง
อ๋อคือคลอด พอคลอดแล้วเนี่ยใช้เวลาอีกโดนบ่สิได้ผสมใหม่
ใส่อันนั้นใส่มันก็ต้องให้ลูกมันกินนมอยู่สี่สิบห้ามื้อ
ให้ลูกกินนมสี่สิบห้ามื้อ
เออ
แล้วก็ผสมใหม่ได้เลยบ่
แม่น
อ๋อ สี่สิบห้ามื้อกับเดือนครึ่ง
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
อยู่จังซี่ตินี่
อืม โอ้ยอยู่ไปบ้านเฮาม่วน
<laughs>
เออ โอ้ยเดี๋ยวยางออกไปหาผู้เพิ่นมัดหอมก่อน
เออเออไปไป
เอ้ยเบิ่งแหน่อยู่แบบ อยู่แบบบ้านนอกนี่บ่ได้อดอยากเลยเด้นี่
เฮ้ย
พูนน่ะเบิ่งบักฮุงเพิ่นเบิ่งบักฮุงเพิ่นดกดกเว้ย
เออ
พันธุ์หยังนี่
จ้าพันนี้หยังบุแกไปตามสอบจ้ะล่ะ
โอ้ย เออปลูกบักฮุงปลูกหยังไว้เนาะ อันนี้ต้องได้เลี้ยงกบเลี้ยงหยังแน่บ่นี่ บ่อน้ำนี่แหม ต้นกล้วยต้นไผ่ บ่อน้ำน่ะแม่ได้เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังแน่บ่
ไหน
นี่
บ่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 ได้เรียก
อ๋ อย่างออกมาก็เป็นทงไร่ทงนาเนาะ
เออ
เออก็อยู่ม่วนปานนี้ตัวล่ะชีวิต ไอ้ป่าข้าวโพดพูนน่ะของโตบ่
บ่บ่ของป้าป้าดีคน
อ๋อ
ไปทายเอาก็ได้ตัวสิเป็นหยัง
โอ้ยบ่ <laughs> อ่ามันยำหมูน้อยอะจ๊ะเอ๋
<laughs>
จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวสิมาบ่อยๆหูแรงแล้ว
เปิดเบิ่งจ้ะ
อ๋อในถังนี้อาหารหมูบ่
แม่นในถังนั่น
เอ๊ะซื้อมากระสอบละเท่าใดหรือว่าจังได
โต้หัวอาหารแรกแรกเกิดนี่มันเจ็ดเจ็ดร้อยสี่สิบ
อ๋อ เป็นอาหารเม็ด
เป็นอาหารเมโตโตของของ
อันนี้อาหารแรกเกิดบ่
สายเบิ่งเม็ดเม็ดหน่อยคือเม็ดใหญ่
จักเด
ตัวอันนี้นั่นน่ะตัวนั้นของอันของแม่พันธุ์เพิ่น
อ๋อของแม่พันธุ์
แม่นโตโตโตอันผุนจังคอยของอันนั้นของแรกเกิดตัวเม็ดน้อยๆนั่น
อืม อ๋อ มีเม็ดน้อยเม็ดใหญ่
เออมันมีเม็ดน้อยเม็ดเม็ดใหญ่โตโตเม็ดน้อยนั่นของของแรกเกิ
อืม อันนี้เม็ดน้อยของแรกเกิด
ด โตเม็ดใหญ่ของของแม่พันธุ์
อืม อันนี้เม็ดน้อยของแรกเกิด เม็ดใหญ่ของแม่พันธุ์ นี่เม็ดใหญ่
เออโตเม็ดใหญ่ของของแม่พันธุ์
อ๋อ
มาตอนนี้เฮากะสีกับเขาแล้วมันมันกะสีมาเป็นห้ามแบบแบบจังจังซี่นี่นี่นี่ วันนั้นสีกับเขาแล้วมันก็สีเป็นห้ำ
ยามสีข้าวแล้ว
นี่ห้ำ
อ๋ออ๋อ อันนี้ห้ำ อันนี้ก็ให้หมูได้
แม่ ตัวนี้เอาตัวนี้เอาเอาผสมให้ตัวแม่พันธุ์กับกับพ่อพันธุ์กิน
อืม
ต้นน้อยๆกินกินแต่หัวอาหารล้วน
อ๋อ ห้ำนี่ผสมให้พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์
ๆแม
อื่ ม
น
พู้นน่ะพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์
เออ ตัวนี้เขา
<laughs>
อันนี้เขาก็มาทำความสะอาดทุกวันสายๆขนาดนี้
อ๋อ
เราก็มาทำความสะอาดเพิ่นเพิ่นก็สิได้อยู่แบบบ่เหม็นแล้วก็สิบ่มีกลิ่นไง
อืม <laughs>
โต๊ะคอกอันอันนั้นโต๊ะคอกมีสิบตัวบัดนี้ขาย
อืม
แต่ว่าโต๊ะอันนั้นโต๊ะคอกอันของมันเลยอันนั้นสิเลี้ยงเบิด
อืม <chuckles>
ตลาด